ก็พอรู้นะฮะผมไม่ได้บอกผมรู้กฎหมายผมก็พอรู้คุณบอกคุณมีทนายคุณมีที่ปรึกษาผมก็มีนะครับ คุณแน่คุณแจ๋วผมไม่แน่ผมไม่แจ๋วแต่ผมเอาจริงผมเป็นคนจริงแค่นั้นเอง แต่ละท่านอย่าลืมนะครับช่วยมอนิเตอร์หน่อย เวลามันมาส่องช่องผมเนี่ยเหมือนเมื่อวานนาทีแรกผมได้มาละ1คลิป ถ้ามันมาส่องมามอนิเตอร์ผมแล้วมันเอาคลิปผมไปเปิด FC มันฟังนะครับตอนนี้มันทำอยู่หรือเปล่านะเอาคลิปผมไปเปิดเอาไลฟ์ผมเนี่ยไปเปิด FC ฟังแล้วมันก็ด่าผมไปด้วยอัดให้ผมหน่อย อัดให้ผมหน่อย อัดไว้สักหน่อยให้มันรู้ว่าเป็นมันด่าผม แล้วเป็นเสียงผมในนั้นนะฮะ อัดไว้ ช่วงไหนผมขึ้นอีกถ้าช่วงกลางคืนผมขึ้นอีกมันเอาไปด่าอีก อัดไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายถ้าเป็นไม่ได้คือใช้มือถืออีกเครื่องนึงถ่ายหน้า YouTube ที่เราเปิดเสียงมันแล้วก็ที่มันด่าเนี่ยไว้เก็บไว้ให้ต่างกรรมต่างวาระเอาสัก10กระทง20กระทงก็ได้มันจะได้เยอะๆหน่อยนะครับ ถ้ามันฟ้องได้เข้าข้อปุ๊บพี่ฟ้องไปเลยไม่เอาเยอะไม่เอาเป็นหลักแสนหลักอะไรเอาคดีละ 30,000 เอากระทงละ 30,000 ถ้า20คดีก็ 600,000 30คดีก็ 900,000 นะครับ ไม่ได้มาหากินหรือมันในเรื่องอะไรแต่ต้องสอนคนพวกนี้ต้องสอนให้จำ นะฮะ คุณแววสวัสดีครับคุณโสพลสวัสดีครับ เจอแบบนี้อ๋อเดี๋ยววันนี้มาลาสีบอกว่าเดี๋ยวถ้าผมลงไลฟ์ก็อีกคงอีกประมาณสัก 20-30 นาที20 นาทีแล้วกันเนาะจะลงไลฟ์ก็ ทางมาลาสีก็จะขึ้นด่าไอ้กอลัมน์ต่อนะฮะก็ไปช่วยติดตามช่องมาลาสีไปช่วยเขาหน่อยเมื่อวานก็เป็นสถิติช่องนะเป็นสถิติช่องเลยก็คือ คนเข้าไปดูเกิน100 คนนะฮะแล้ววันนี้ยอดลงมาไปดูวิวล่าสุดเนี่ย 4-5,000 วิวแล้วนะไม่ธรรมดานะเนี่ย แล้วยอด subscribe ตอนนี้1,000 กว่าแล้วนะโอ้โตไวสวัสดีครับครูตาครับพี่ตาครับ คุณลุงนภานะขอบคุณนะคะจัดมาได้หนักค่ะ โอเคครับขอบคุณครับคุณลุงนภา คุณแมวนะ ก็มันก็น่าจะเล่นอย่างอื่นได้ที่ไหนมันบอกมันเก่งอ่ะคุณแมว มันบอกมันเก่งไงมีความรู้รอบด้านไงก็ไปเล่นอย่างอื่นสิโชว์การสักยงสักยันหรือคุณโชว์อะไรได้คุณหนังเหนียวคุณก็โชว์ไปดิคุณก็เล่นไปก็จะอาจจะมีคนไปตามมันอีกแนวนึงแต่ที่มันเล่นชัยพลนี่ไม่เพราะอะไรหรอกครับเพราะว่ามันก็ต้องหนึ่งได้ยอดวิวด้วยสองสิ่งที่มันจะต้องทำก็คือตรึงแม่ๆของมันไว้เนี่ยว่าหนึ่งในเมื่อคุณเล่นไปแล้วว่าชัยพลเป็นคนผิดป้าแตนเป็นคนผิดเนี่ย คุณตรึงแม่ๆคุณได้เพราะเรื่องพวกนี้ทำสร้างความเกลียดชังให้แม่ๆคุณเกลียดชัยพลเกลียดป้าแตนคุณก็ต้องเล่นต่อเพราะไม่งั้นแม่ๆพวกนี้ถ้าวันหนึ่งคุณมาออกมายอมรับว่าชัยพลไม่ผิดป้าแตนไม่ผิดตัวเขาเองเป็นคนที่สร้างเรื่องในไม่ว่าจะเป็นเรื่องปิดช่องหรือปิดอะไรก็แล้วแต่ แม่ๆพวกนี้ก็ต้องลังเลสิจะอยู่กับมันดีไหมซึ่งหลายๆคนก็เริ่มอาจจะเริ่มมีถอยมาแล้วล่ะผมก็ไม่รู้นะมันมีถอยมาหรือเปล่าแต่ไม่ใช่จำนวนเยอะเหมือนเดิมแล้วโปรสร้างบ้านคุณทำสำเร็จเพราะอะไรตอนนั้น FC ยังเป็น FC ใช้คำว่า FC ลุงนะครับมันเลยมีจำนวนเงินก้อนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนให้คุณสำเร็จแต่ตอนนี้โปรห้องพระคุณยังไม่ขายไม่ครบชุดเลยคุณยังต้องรออีกกี่ชุดล่ะมันไม่ง่ายแล้วนะครับ และเดี๋ยวจะไปจ่ายเขาเนี่ย200,000เนี่ยนะครับ ที่จะไปจ่ายงวดต่อไปที่นี่ที่เขาฟ้องคุณไปเนี่ยนะฮะวันจันทร์ที่ผ่านมาไปเจรจาไม่เรียบร้อยแล้วเขาเรียกคนละแสน แม่ดาวอังคารกับยายดาวอังคารเนี่ย น่าจะจัดโปรอะไรอีกขอแม่ๆเขาดีๆแล้วกันนะเขาคงช่วยกันอยู่นะครับไปอ้อนเขาหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวต่อไปนะของผมเนี่ยคุณเล่นกับผมอยู่เนี่ยอันไหนที่มันเข้าข้อกฎหมายเนี่ยผมฟ้องแน่นอนก็เตรียมเงินไว้ด้วยถ้ามันเข้ายังไงก็เอาแต่ไม่เอาเยอะไม่เอาเป็นแสนหรอกแต่จะเอาหลายๆกระทงผมก็ถึงบอกว่าทุกท่านช่วยกันหน่อย ผมคุยไปหลายๆท่านแล้วว่าช่วยมอนิเตอร์เวลาผมไลฟ์แล้วมันเอาคลิปผมไปเอาไลฟ์ผมเนี่ยเปิดแล้วมีเสียงผมแล้วมันก็ด่าผมไปด้วยโคตรพ่อโคตรแม่มึงอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ เก็บไว้ด้วยครับเก็บไว้ด้วย เก็บให้ผมหน่อยแล้วก็ส่งในช่องทางเดี๋ยวเราก็มาหาช่องทางที่จะติดต่อกันก็คือทางไลน์เนี่ยส่งให้ผมผมจะรวบรวมให้ทนายเก็บไว้เก็บไว้ ฟ้องต่างกรรมต่างวาระฟ้องทีละกระทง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  นะครับเอามันให้เข็ดไอ้ตัวนี้ มันคิดว่ามันเล่นอยู่กับใคร จะไปบอกว่าคุณจบป.4 แต่เวลาคุณพูดนี่คุณเหมือนจบด็อกเตอร์มา7ใบอะ เวลาพูดสอนคนบอกคนโอ้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับพี่น้องประชาชนครับอย่างนั้นอย่างนี้ ดุย นะ คือพูดเนี่ยเหมือนเป็นคนจบด็อกเตอร์มา7ใบแต่พอโดนเขาเอาข้อมูลมาใส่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 แล้วไปไม่เป็นก็บอกแม่ๆครับเนี่ย ไอ้พวกคนมีความรู้มันมารุมผมอะผมจบแค่ป.4 โอ้คุณเรียกคะแนนสงสารใครจะตามไม่ทันน่ะเขาตามทันหมดแล้วไอ้กอลัมน์ นะฮะ ใช่คุณกันเองถ้าไม่ใช่ FC ลุงพลป้าแตนเนี่ย FC ไม่มีทางช่วยซื้อหรอกค่ะนั่นแหละคือตอนนั้นมันทำได้มันทำสำเร็จไงแต่มันคิดไงมันคิดผิดไงมันคิดผิดมากๆเนี่ยเห็นไหมคนเราถ้ามันฉลาดจริงเนี่ยมันจะไม่คิดแบบนี้มันคิดผิดมากๆคือจริงๆมันวางแผนไว้อยู่แล้วว่ามันจะดึง FC ออกมา รวมถึงยูทูบเบอร์บางส่วนเมื่อวานคุณเอเชียก็พูดไปแล้วนะครับว่ามันเคยไปบอกเขาว่าลักษณะเหมือนให้ออกมาแล้วมาอยู่กับมันนะคุณเอเชียหรือคุณหนึ่งฤทัยเนี่ยซึ่งเขาก็ออกมาแฉมันหมดแล้วนะครับนี่มันวางกันไว้หมดแล้วมันจะทำอย่างนี้อย่างน้อยดึงคนนี้ไปนะฮะ โอ้ขอบคุณครับป่าช่างพองนะฮะป่าช่างแม่งกดติดตามประกรณ์ V2 แล้วก็เลียนแบบช่างแม่ง V2 นั่นแหละนะฮะก็คือ ดึงคนนี้ไปหน่อยอ่ะคนนี้มียอดติดตามได้ 20,000 30,000ดึงไปหมดมันพยายามวางแผนนะครับมันถึงไปชักชวนคุณเอเชียก็ออกมาแฉมันเรียบร้อยแล้วนะฮะมันวางแผนไว้หมดแล้ววางแผนไว้หมดว่ามันจะดึงยูทูบเบอร์ที่อยู่ข้างๆลุงกับตัว FC ไปให้ได้มากที่สุด นะครับแล้วพอมันมาสบจังหวะในเรื่องของการโดนรายงานช่องนี่แหละมันก็เลยเล่นใหญ่ทันทีออกมาพูดออกมาร้องห่มร้องไห้ว่าโดนปิดช่องด่าป้าตงป้าแตนมันก็คิดว่าตัวมันเองน่าจะตรึง FC ได้แต่สิ่งที่มันคิดก็คือผิดไง มันผิดไงเข้าใจไหมมันผิดคาด คนที่เขาตาสว่างและเขาไม่เชื่อมึงตั้งแต่แรกหรือเขาเห็นพฤติกรรมมึงหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาถอนออกมาทันทีเลยหรือบางคนอยู่รอดูจังหวะสักนิดนึงแล้วก็ค่อยทยอยถอนซึ่งคุณก็เหลือ FC อยู่ไม่กี่คน ดูแค่ยอดคุณขึ้นไลฟ์เนี่ยจากเดิมไลฟ์สดที 3,000 4,000 เดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่สูงสุดก็พันนิดๆนะฮะบางครั้งช่องผมยังสูงกว่าคุณเลยคุณคิดแค่นะช่องผมช่องเล็กๆอ่ะนะครับ ดังนั้นอย่าคิดว่าทุกอย่างมันจะทำได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะครับคนเขารู้ทันมันหมดแล้วนะฮะ845 ท่านนะฮะสวัสดีครับ ยังอยู่ด้วยกันเหนียวแน่นมากเลยนะฮะ โอเค คือจริงๆก็ไม่อยากจะพูดถึงมันแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะขอคุยกับทนายก่อนนะครับว่าเขาอยากจะ เข้ามาในกล้องไหมเขาอยากจะมาแจมในกล้องกับผมไหมในเรื่องที่ผมไปปรึกษาเผื่อบางทีอาจจะมีแบบ อยากจะให้ท่านได้รู้ข้อกฎหมายไปด้วยนะครับแต่ถ้าทนายเขาบอกเขาไม่สะดวก ก็จะขอเขาว่าขอแค่เสียงได้ไหมอย่างน้อยๆก็ให้อธิบายเผื่อ FC จะฟังไปด้วยว่าข้อกฎหมายพวกนี้มันเข้ายังไงเข้ายังไงเข้ายังไงเดี๋ยวขอคุยก่อนนะครับพรุ่งนี้จะขอคุยกับทนายที่บริษัทก่อนแต่ถ้าไม่ได้จริงก็ผมก็จะไลฟ์โดยที่เขาอาจจะให้เขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แนะนำมาแล้วแล้วผมจะมาอ่านให้ฟังนะครับพรุ่งนี้อาจจะมาในชุดทำงานนะอาจจะไลฟ์ตอนช่วงกลางวันเลยเพราะว่าถ้ารอเย็นแล้วเดี๋ยวมันทุกท่านอาจจะรออาจจะตื่นเต้นอาจจะช่วงพักเที่ยงเนี้ยผมอาจจะมาไลฟ์ก็ใน